สวัสดีค่ะจะพามาทำน้ำตาลเคี่ยว ไว้สำหรับทำตำยำ หรือว่าต่อยอดทำได้หลากหลายเมนูเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและขั้นตอนในการทำได้เลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็มาเตรียมน้ำตาลมะพร้าวค่ะ ประมาณห้าร้อยกรัมค่ะ น้ำเปล่า หนึ่งส่วนสองถ้วยตวงค่ะ น้ำปลา หนึ่งส่วนสองถ้วยตวงค่ะ น้ำมะขามเปียก หนึ่งส่วนสองถ้วยตวงค่ะ จากนั้นยกขึ้นตั้งไฟนะคะ เคี่ยวด้วยไฟอ่อนไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เคี่ยวได้สักประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ น้ำตาลก็ละลายดีแล้วค่ะ ก็จะมีฟองแบบนี้นะคะ เราก็ช้อนฟองออกค่ะ ประมาณนี้นะคะ เราจะเคี่ยวต่ออีกสิบนาทีค่ะ ตอนนี้น้ำตาลเคี่ยวของเราก็ได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาตินะคะ เราก็จะได้สามรสนะคะ เปรี้ยว เค็ม หวานนะคะ หรือว่าปรุงรสชาติตามต้องการค่ะ ใครชอบเปรี้ยวให้เพิ่มน้ำมะขามเปียก ชอบหวานให้เพิ่มน้ำตาล ชอบเค็มให้เพิ่มน้ำปลาค่ะ แต่ส่วนตัวนะคะ อร่อยกำลังพอดีเลยค่ะ เมื่อเราได้รสชาติตามต้องการแล้วนะคะ เราก็ปิดไฟยกออกจากเตานะคะ เราพักไว้ให้เย็นค่ะ ตอนนี้น้ำตาลเคี่ยวที่เราพักไว้ก็เย็นดีแล้วค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ วันนี้จัดไปเลยค่ะ ยำหมูยอ ไม่ต้องปรุงอะไรมากมายนะคะ เพราะว่าน้ำตาลเคี่ยวของเรามีความเข้มข้นอยู่แล้วค่ะ แค่ใส่ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะนะคะ เราก็จะได้น้ำยำที่รสเด็ดแล้วค่ะ น้ำตาลเคี่ยวของเรานะคะ สามารถเก็บไว้ได้นานเลยค่ะ ยิ่งข้ามคืนนะคะ ยิ่งเข้มข้นค่ะ ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ